นี่ครับมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงนะครับเขามาขอความช่วยเหลือกับชาวเน็ต จะทำยังไงดีครับอยู่คอนโดแต่เพื่อนข้างห้องเนี่ยมีพฤติกรรมเช่นนี้คือไอเสียงดังมาก นะครับถ้าเดี๋ยวให้ทุกคนไปฟังคลิปนะครับถ้าได้ยินเนี่ยปิดห้องอยู่นะครับแต่เสียงไอเนี่ยดังมาถึงในห้องอีกห้องหนึ่ง แล้วไอแบบนี้ทุกคืนตอนดึกๆจนเจ้าของห้องรายนี้เนี่ยเขาถามว่า ควรจะไปซื้อยาให้เขากินหรือจะย้ายชั้นหนีดีเพราะกลางดึกเนี่ยนอนกันไม่ได้เลยครับเสียงไอที่มันดังออกมา ปรากฏว่างานนี้เนี่ยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก จากหลายคนตำหนิว่าไม่มีมารยาทจนจะกลายเป็นเรื่องที่หลายคนบอกน่าสงสารเขามากกว่า เนี่ยครับผู้ใช้ TikTok รายนี้เนี่ยนะครับเขามีการลงคลิปแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าถ้าเพื่อนข้างห้องไอจะเป็นจะตายทุกวันทุกเวลาเราควรหายาให้เขาหรือย้ายชั้นหนี ปลอตอนนี้ที่เราอยู่มันโอเคมากเลี้ยงน้องแมวได้และราคาไม่แพง แต่ข้างห้องคือไม่ไหว ตอนที่ถ่ายคลิปนี่คือ 01:25 น.คอจะแตกทุกวันเลิกงานมาไม่ได้พักสมอง ต้องมาตกใจเสียงไอทุกวันนี่แล้วเขาบอกว่าเคยให้นิติเนี่ยไปเคาะเรียกแล้วด้วยนะครับ เคยให้นิติไปเคาะเรียกแล้วนะคือเขามีการลงคลิปไว้2คลิปเนี่ยนะครับแต่คอมเมนต์เนี่ยระบุบอกว่าไงรู้ไหมครับ เสียงเป็นเอกฉันท์มาก เขาบอกว่าฟังจากเสียงเนี่ยคาดว่าเจ้าของห้องนั้นเนี่ยเป็นวัณโรคปอดอย่างแน่นอนครับ พร้อมกับเตือนไปยังเจ้าของคลิปบอกเข้าออกห้องพักเนี่ยหรือเดินในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยควรจะสวมแมสด้วยเพราะเชื้อมันลอยในอากาศให้ป้องกันตัวเองและสังเกตตัวเองนี่ติดกันได้นะครับลองไปฟังครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ